อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับคือช่วงนี้หน้าแล้งใช่ไหมครับก็มีการสร้างฝายเพื่อที่จะชะลอน้ำ
ค่ะ
นี่จะพาไปดูการส่งมอบฝายห้วยซันอนุสรณ์ครับ ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับได้ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็ประชาชนในพื้นที่และภาคีเครือข่ายภาคเอกชนร่วมกันก่อสร้างฝายชั่วคราวแบบแกนดินซีเมนต์กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับเกษตรกรในหน้าแล้งนะครับ ที่ลำห้วยซันบ้านโนน ขวาวนะครับอ่าตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีส่งมอบฝายห้วยซันอนุสรณ์ด้วยดินซีเมนต์นะครับซึ่งอำเภอเมืองขอนแก่นร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแล้วก็ทางผู้นำชุมชนร่วมกับประชาชนในพื้นที่ตำบลนอนหันบริษัทขอนแก่น บริเวอรี่ จำกัดและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนนะครับได้ร่วมกันก่อสร้างฝายชั่วคราวแบบแกนดินซีเมนต์ณจุดใต้สะพานห้วยซันอนุสรณ์บ้านโนนขวาวโดยสันฝายนะครับมีขนาดกว้างหกเมตรยาวหกสิบเมตรสูงสี่เมตรสามารถกักเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตร โดยมีพื้นที่การเกษตรนะครับได้รับผลประโยชน์กว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่ทั้งการทำนาและก็ทำสวนครับ
ค่ะด้านนายไกรสอนกองฉลาดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่าจังหวัดขอนแก่นนะคะได้ตั้งเป้าที่จะสร้างฝายชะลอน้ำค่ะเจ็ดสิบสามฝายเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นการแก้ไขปัญหาภัยภัยแล้งนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะเนื่องจากจังหวัดขอนแก่นนะคะมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะในช่วงน้ำหลากและประสบปัญหาภัยแล้งในหน้าแล้งค่ะอันเนื่องมาจากการที่ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ซึ่งการก่อสร้างฝายชะลอน้ำแบบชั่วคราวแกนดินซีเมนต์นะคะนับว่าเป็นนวัตกรรมที่จิ๋วแต่แจ๋วค่ะแล้วก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยน้อยประชาชนสามารถทำเองได้แต่ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะประชาชนถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เราไม่มีการเก็บกักดักชะลอยามฝนตกนะฮะดังนั้นหลักคิดก็คือเวลายามฝนมาเนี่ยทำยังไงเราจะเก็บกักดักชะลอน้ำเช่นบนเขาเราก็ทำเป็นฝายชะลอน้ำฝายหินทิ้งหรือที่เราเรียกกันว่าฝายแมวเนี่ยนะฮะ ฝายหลังจากตามตาม ลงจากเขามาเนี่ยมันก็จะเป็นตีนเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วโดยธรรมชาติก็ทำให้เกิดการไหลของน้ำทำให้เกิดลำธารลำห้วยสาขาต่างๆของแม่น้ำชี พวกนี้เหมือนเส้นเลือดฝอยทำไงเราจะทำเป็นฝายเก็บกักดักชะลอเป็นขั้นบันไดเนี่ยก่อนที่จะให้น้ำมาชุมนุมกันอยู่แม่น้ำชีเนี่ยนะเป็นการตัดกำลังน้ำตั้งแต่ยอดเขาลงมาเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้ตั้งแต่ชัยภูมินะครับ ไปตลอดในเขตลุ่มน้ำชีเนี่ยผมผมคิดว่าถึงท่วมก็ท่วมไม่เยอะ แต่ที่แน่ๆคือเวลาแล้งมันจะไม่แล้งเพราะน้ำจะค้างอยู่ตามตามไอ้ตามฝาย นะที่เราเราเก็บกักดักชะลอไว้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะในทำในช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยอีกสักปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ประกาศออกมาแล้วค่ะว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ครับ โอ
อ่าฝนก็จะตกลงมาพอดี
้ได้ยิน ได้ยินอย่างนี้ก็ดีใจ ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะครับทางแม่น้ำลำคลองเนี่ย
ค่ะ
คือแม่น้ำสายหลักก็คือเหมือนเส้นเลือดใหญ่
ค่ะ
ส่วน อ่า ลำน้ำหรือว่าลำคลองเล็กๆสาขาเนี่ยก็คือเป็นเส้นเลือดฝอยถ้าเราสามารถกักเก็บน้ำไว้ในเส้นเลือดฝอยได้เนี่ยก่อนที่เขาจะไหลลงสู่แม่น้ำ
อืม ค่ะ
อ่า แม่น้ำเขาเรียกสายหลักทั้งหมดเนี่ย เราก็สามารถชะลอความแห้งแล้ง หรือว่ามีน้ำก็เก็บไว้ให้ใช้ได้
อ่าใช่ค่ะ
อ่าชะลอความชุ่มชื้นไว้ได้ครับ
อ่า